สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนตุลาคม 2566 นี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆรายการที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับและก็ช่องทางอื่นๆทั้งช่องทาง TikTok นะครับเนื่องจากมีคลิปที่ทะลุล้านวิวหลายคลิปทีเดียวนะครับโดยเฉพาะช่องทาง TikTok เนี่ยนะครับต้องขอบคุณไว้ด้วยใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ช่อง YouTube TikTok และเพจ Facebook นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญในทางโหราศาสตร์เลยทีเดียวก็คือจะมีดาวพระราหูนะครับย้ายราศีจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษจะย้ายไปอยู่ที่ราศีมีนและเป็นการย้ายครั้งใหญ่ในรอบ18ปีนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าต้องรออีก18ปีเนี่ยถึงกลับมาอยู่ตำแหน่งนี้นะฉะนั้นจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับทุกๆลัคนาเลยทีเดียวโดยที่ดาวพระราหูเนี่ยนะครับเมื่อย้ายไปแล้วเนี่ยจะมีอัตราการโคจรประมาณปีครึ่งก็คือจะอยู่ตรงที่ราศีมีนเนี่ยนะครับประมาณ18 เดือนหรือปีครึ่งนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2566 ยาวไปถึง 5 พฤษภาคม 2568 เลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้ใครที่กลัวเรื่องพระราหูเพราะว่าได้ยินกิตติศัพท์เรื่องราหูมามากว่าโอ้โหราหูเข้านี่เทพแห่งการพลิกชะตาเปลี่ยนจากยาจกเป็นเศรษฐีก็ได้เปลี่ยนจากเศรษฐีเป็นยาจกก็ได้นะใครกังวลอาจารย์ทำคลิปไว้ให้แล้วนะเป็นดาวพระราหูย้ายครั้งใหญ่ในรอบ18ปีนะทุกลัคนาเลยจะบอกรายละเอียดเจาะไว้รายละเอียดเอาไว้ให้เลยนะครับก็ไปดูคลิปกันได้นะในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับราหูย้ายเนี่ยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในปีนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากดาวพระราหูเนี่ยจะย้ายหลังพิธีไหว้ครูประจำปีของอาจารย์นะฉะนั้นถ้าใครมีความกังวลเรื่องราหูกลัวราหูนะก็มาเข้าร่วมพิธีไหว้ครูบูชาครูในวันที่ 13 ตุลาคม 2566 นี้นะครับโดยที่ในวันไหว้ครูบูชาครูเนี่ยนะครับจะมีพิธีอันเป็นมงคลก็คือจะมีพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครูนะครับให้กับลูกศิษย์ทุกคนที่เดินทางมาร่วมงานไหว้ครูนะแล้วก็จะมีการแจกเหรียญบรมครูรุ่นสมปรารถนานะครับจะแจกให้ฟรีสำหรับคนที่เข้ามาร่วมงานไหว้ครูนะครับฉะนั้นใครที่สนใจ อยากมาร่วมงานไหว้ครูประจำปี 2566 นี้นะครับ ติดต่อมาที่ Line @opendao นะครับ มาลงทะเบียนกันสักนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าอาจารย์จะนับจำนวนคน เพื่อเตรียมลงทานเตรียมอาหารไว้ต้อนรับนะครับ เราจะมีเลี้ยงพระเพลด้วยนะครับ สวดเจริญพุทธมนต์กัน รับน้ำพระพุทธมนต์จากพระมหาสังอีกนะครับ ฉะนั้นใครจะมาร่วมงานก็ติดต่อมาที่ Line @opendao นะครับ เรื่องดาวพระราหูเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็น1ใน3ของดาวตรีเทพนะ แล้วเป็นดาวที่จะส่งผลต่อดวงชะตาอย่างมากเลยนะ บางคนนี่เคยผ่านช่วงเวลาที่ราหูเข้ามาแล้ว โอ้โห ชีวิตเปลี่ยนแปลง เสียใจบ้างอะไรทุกระทมทุกรูปแบบนะ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ มีปรัชญาทางโหราศาสตร์ก็คือ มัวเมาให้ทายราหู เนี่ยราหูจะส่งผลถึงความมัวเมานะมัวเมาลุ่มหลง มีความโลภมีโมหะจริตต่างๆนะจนทำให้เกิดความเสียหายนี่แหละความมัวเมาจนเสียหายเลย บางคนเนี่ยนะรวยขึ้นมาเลยนะพลิกชะตารวยขึ้นมาเป็นเศรษฐี แต่ไอความที่เป็นดาวราหูเนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้เกิดความโลภมัวเมาในความโลภได้แล้วอยากได้อีกนะถึงแม้รู้ว่าผิดก็ยังจะเอาอีกอย่างนี้นะจนเกิดความเสียหายจนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งบางคนถึงขั้นเป็นคดีความกันได้เลยนะครับนี่คืออิทธิพลของดาวพระราหู หรือดาวพระราหูไปเข้าเรือนปัตตานีเป็นคู่ชีวิตใครก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยนะ ผิดศีลขึ้นมา มัวเมาจิตใจมัวเมาลุ่มหลงนะแล้วไปทำผิดศีลเข้าอันนี้ก็สามารถทำให้เลิกลากันได้เลยคนที่มีชีวิตคู่อันนี้ก็ต้องระวังกันเอาไว้นะครับ ซึ่งใครที่กลัวมากนะครับเกี่ยวกับราหูเนี่ยอาจารย์จะมีการทำพิธีนะครับในวันเสาร์ที่7ตุลาคม2566นี้เป็นพิธีสวดเจริญพุทธมนต์จุดเทียนพิชัยมงคลนะครับเทพพระราหูประทานทรัพย์ตรงเนี้ยใครที่สนใจอยากจะทำพิธีส่งรับราหูนะก็ติดต่อมาลงทะเบียนกันได้ที่ LINE @OpenDao รับจำนวนจำกัดนะครับ
ดาวพระราหู หนึ่งในดาวตรีเทพ เทพเจ้าแห่งการพลิกฟื้นชะตา จากร้ายกลายเป็นดี จะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปี บูชาดวงชะตาเพื่อส่งเสริมกำลังมงคล สวดเจริญพุทธมนต์ปัดเคราะห์พร้อมจุดเทียนพิชัยมงคล เทพพระราหูประทานทรัพย์ ตั้งขันแปด สวดถอดถอนสัญญากรรม อาบน้ำพระพุทธมนต์จากพระมหาสัง ส่งเสริมให้เกิดสง่าราศี เคราะห์กรรมเบาบาง เร่งให้มีโชคลาภโภคทรัพย์ ความสำเร็จสมปรารถนา ประกอบพิธีในวันธงชัย เสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 มหาฤกษ์เศรษฐีเวลา 2 ทุ่ม 19 นาทีสนใจเข้าร่วมพิธีติดต่อที่ Line @opendao หรือที่เบอร์ 086-336-6390 รับจำนวนจำกัด
ในเดือนตุลาคมนี้นะครับยังมีดาวอีก3ดวงที่มีการขยับขยายนะครับย้ายราศีกันโดยวันแรกก็คือวันที่3ตุลาคมเป็นดาวอังคารย้ายจากราศีกันไปอยู่ที่ราศีตุลนะแล้วก็วันที่15ตุลาคมดาวพระพุธจะเสิร์ชนะครับไปอยู่ที่ราศีตุลเหมือนกันนะแล้วก็วันที่18ตุลาคมดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตก็จะย้ายราศีนะครับจากกันไปอยู่ที่ตุลอีกเหมือนกันฉะนั้นชาวลัคนาตุลเนี่ยจะมีดาวเข้ามาประชุมรวมกันอยู่3ดวงเลยนะตรงนี้ก็จะส่งผลต่างๆไปถึงทุกลัคนาเลยนะครับ ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ลัคนาพฤษภตุลาคม2566นะครับชาวลัคนาพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์ในเดือนนี้มีการย้ายราศีแล้วจากเดิมที่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่นะครับแล้วตั้งแต่ปลายเดือนกันยาก็มีการย้ายราศี ในเดือนนี้เนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับย้ายมาอยู่ในเรือนคู่สมพล นะแล้วมีอิทธิพลของดาวพระราหูนะครับจะย้ายราศีในวันที่17ตุลาไปอยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนาพฤษภซึ่งตรงนี้จะส่งผลนะครับให้กับชาวลัคนาพฤษภเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตในรอบ 18 ปีเลยทีเดียวนะครับบางคนสำเร็จสมปรารถนาไปเป็นเจ้าของกิจการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครั้งใหญ่เลยทีเดียว ในเรื่องของการเงินนะครับเดือนตุลาคมนี้เจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์เลยก็คือเป็นเกษตราธิบดีมีความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังและโคจรได้เป็นมหาอุดอีกถือเป็นจุดสูงสุดจุดส่องสว่างที่สุดของดวงชะตาเลยนะครับถือว่ามีโอกาสดีๆทางการเงินนะโดดเด่นบางคนได้รับเงินตกเบิกเงินที่รอคอยเงินล่าช้าบางคนได้รับเงินคอมมิชชั่นอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าโดดเด่นสบายใจนะแต่นะครับชาวลัคนาพฤษภเนี่ยก็มีโอกาสที่ต้องใช้จ่ายเช่นกันในเดือนนี้นะบางคนอาจจะได้ซื้อของที่ปรารถนาหรือวางแผนไว้แล้วถึงดีลที่ต้องจ่ายต้องซื้อนะก็ต้องรู้จักบริหารจัดการนะครับรายรับกับรายจ่ายให้มันพอดีกันไปนะครับซึ่งกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเจ้าเรือนการเงินก็จะโคจรย้ายราศีนะครับเสิร์ชเดินลุดหน้าอย่างรวดเร็วไปอยู่เรือนอลิอย่างเงี้ยนะครับแล้วการเสิร์ชหมายถึงเดินอย่างรวดเร็วฉะนั้นมันอาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินนะมีเหตุที่ต้องซ่อมต้องจ่ายต้องซื้อนะมีฉุกเฉินโดยที่เราไม่ได้วางแผนฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้ก็วางแผนการเงินเอาไว้เผื่อเงินนะครับสำหรับรายจ่ายที่ฉุกเฉินนะ ใครที่ต้องการเสี่ยงโชคนะครับชาวเสี่ยงโชคทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ให้มุ่งเน้นเลยครึ่งเดือนแรกนี้จะโดดเด่นมากจะดีมากมีโอกาสสำเร็จได้เม็ดเงินเป็นกอบเป็นกำนำมาหมุนเวียนใช้จ่ายได้สบายใจนะครับ การงานนะครับ การงานจะมีความโดดเด่นมากเลยชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็คือดาวพระราหูและดาวพระราหูนะครับจะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปี ฉะนั้นจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญของชีวิตเลยนะบางคนเนี่ยมีโอกาสได้รับการสนับสนุนเกิดความไว้วางใจจากเจ้านายมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเจ้านายให้ไปเปิดบริษัทแยกดีลกับบริษัทใหญ่ดูแลกิจการเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีสำคัญของชีวิตเลยทีเดียวในรอบ 18 ปีนะครับเจ้าของกิจการนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากตั้งแต่ 17 ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับให้ทำการขยับขยายกิจการเปลี่ยนแปลงทิศทางใหม่ๆให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีที่ดาวส่งกำลังเราก็ทำตามดวงดาวที่ส่งกำลังไปเลยนะครับส่วนพนักงานประจำนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเช่นกันนะครับในรอบ 18 ปีเลยจะได้รับนะการสนับสนุนเพื่อนพ้องน้องพี่มิตรสหายเจ้านายลูกน้องนะ เกิดการไว้เนื้อเชื่อใจสนับสนุนมีเครดิตนะก็จะได้มีโอกาสวางแผนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเกิดความก้าวหน้าเกิดความเจริญรุ่งเรือง ในสิ่งใหม่ๆแต่สิ่งใหม่นะทั้งเจ้าของกิจการทั้งพนักงานประจำเวลาจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับด้วยความที่ไม่คุ้นชินมันก็ต้องมีอุปสรรคปัญหาเป็นเรื่องธรรมดานะเราก็ต้องใช้สติปัญญาความรอบคอบนะความรับผิดชอบต่างๆในการบริหารจัดการนะครับตรงนี้ก็จะนำไปสู่ความสำเร็จสมปรารถนารุ่งเรืองได้นะครับ ธรรมวิจยะนะครับเป็นตำราสำหรับการฝึกสมาธิปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับโดยฝึกด้วยตนเองที่บ้านได้เลยนะครับอาจารย์ได้เรียบเรียงเนื้อหาเนี่ยจากคัมภีร์พระไตรปิฎกและคัมภีร์ธรรมะต่างๆอีกมากมายนะครับรวบรวมเอาไว้แล้วก็เรียงลำดับเนื้อหานะครับให้สามารถฝึกฝนได้ด้วยตนเองนะครับโดยเล่มหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะกล่าวถึงประวัติของครูบาอาจารย์ก็คือบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเพราะว่ามีคนถามกันมาเยอะมากนะครับว่าหลวงปู่โลกอุดรมีจริงไหมท่านเป็นใครท่านอยู่ที่ไหนนะตรงนี้อาจารย์ก็ได้เขียนอธิบาย ประสบการณ์ของตัวอาจารย์เองที่ได้พบและเรียนวิชากับบรมครูหลวงปู่โลกอุดรรวมถึงนำหลักฐาน พระวิปัสสนาจารย์นะครับที่ได้พบหลวงปู่โลกอุดรก็ได้มาเขียนถ่ายทอดอยู่ในตำรานี้ด้วยและเล่ม2เนี่ยนะครับในเล่ม2เนี่ยก็จะเป็น ขั้นตอนการปฏิบัติโดยละเอียดเลยนะครับเป็นตั้งแต่ อาราธนาขอกำลังครูคำขอกรรมฐานมีคำสวดต่างๆหรือฝึกแล้วก็มีการอุทิศบุญแผ่เมตตาอย่างไรวิธีออกจากสมาธิเป็นยังไงโดยจะมีพื้นฐานนะครับตั้งแต่การฝึกสมาธินะฝึกสมาธิขั้นพื้นฐานนะจนกระทั่งมาฝึกฌานนะฝึกฌานเสร็จปุ๊บยกจิตขึ้นวิปัสสนาญาณอย่างนี้นะครับรวมไปถึงฝึกตบะฝึกวสีนะอันนี้ก็เป็นตำราที่อาจารย์ได้เรียบเรียงเขียนขึ้นนะครับท่านใดที่สนใจธรรมะปฏิบัติการฝึกสมาธิฝึกสมถกรรมฐานฝึกวิปัสสนากรรมฐานก็ติดต่อเข้ามาสั่งจองกันได้นะครับที่ Line @opendao นะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 086-336-6390 ครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่เนี่ย รักใคร่หวานชื่นกันดีนะครับแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยเกื้อกูลกันนะครับสร้างกิจกรรมในครอบครัวพากันไปเที่ยวพาไปกินข้าวอย่างนี้จะยิ่งเสริมดวงความรักให้หวานชื่นนะครับ แล้วก็คนที่ไม่มีคู่นะครับในเดือนนี้ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจค่อยๆดูกันไปเจอใครก็ค่อยๆศึกษาคุยไปหลายๆคนก็ได้นะครับและก็ศึกษาไปทีละคนอย่างนี้นะศึกษาไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ สุขภาพนะครับชาวลัคนาพฤษภในเดือนนี้ระวังการออกกำลังกายที่จะทำให้เกิดการผิดพลาดเจ็บเส้นเอ็นเจ็บกระดูกและข้ออักเสบกล้ามเนื้ออักเสบบาดเจ็บอย่างนี้นะครับหรือการใช้ชีวิตยืนเดินนั่งนอนจามมาปุ๊บเส้นพลิกอะไรอย่างนี้นะก็ระมัดระวังกันเอาไว้ ปรับดวงเสริมชะตานะครับให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธคนแก่คนเจ็บคนป่วยคนตายมูลนิธิเก็บศพอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็อุทิศบุญ358นะครับใครที่ไม่รู้ว่า358คืออะไรไปดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับเลือกที่ playlist ไปดูหมวดธรรมะธรรมนิมิตเลือก EP ที่8นะครับจะอธิบายขั้นตอนเอาไว้อย่างละเอียดเลย เลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยจะนำไปใช้เซ็นสัญญานำไปใช้สัมภาษณ์งานนำไปใช้เลือกซื้อของเข้าบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดหรือใครจะนำไป mix and match ไปเสี่ยงโชคก็ได้นะแต่ถ้าจะไปเสี่ยงโชคก็ไปดูรายการเสี่ยงโชคโดยเฉพาะที่ทำไว้ให้แล้วด้วยในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะเนี่ยนะครับเลือกที่ playlist แล้วก็ดูที่หมวดโชคลาภมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวมีรายการโชคใหญ่เงินทับตัวมีรายการวงล้อเสี่ยงทายนะครับเสร็จแล้วก็เอาเลขมา mix and match กัน ตัวเลขนะครับ69875 ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาอาจารย์ลงข้อมูลอะไรลงคลิปอะไรท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับและก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงเพจ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดม TikTok ก็อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมเช่นกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เอาไว้ที่เขียนว่าพูดคุยกับอาจารย์นะครับจะมีเป็นลิงก์ท่านกดที่ลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับอันนี้เป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะท่านเข้ามาพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันนะครับรับข่าวสารต่างๆจากทางอาจารย์นะครับแต่ไม่มาถามดวงนะอาจารย์ไม่ได้มาดูดวงให้ในกลุ่มนะครับอาจารย์จะมาพูดคุยปรึกษานะเรื่องการปฏิบัติโครงการบุญต่างๆเราคุยกันได้นะครับส่วนใครสนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติหรือเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับก็มีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพก็อย่าลืมไปกดติดตามกัน กดปุ่มคำว่าติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับจะได้รับข่าวสารกันครบถ้วนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคุยกันสดๆนะครับอาจารย์มี Live สดนะทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับก็จะพูดถึงเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆนะครับธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์กันใครอยากจะปฏิบัติหรือใครอยากถามอะไรมาพูดคุยกันสดๆได้ทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับส่วนวันศุกร์เนี่ย 4 โมงถึง 6 โมงเย็นจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์น่ารู้ดวงประจำสัปดาห์มาพูดคุยกันนะครับสนุกสนานได้เลยหรือวันเสาร์นะครับ 10 โมงถึงเที่ยงใครมาคุยกันสดๆวันเสาร์ก็จะมีดูดวงฟรีกันให้ด้วยท่านก็มาลงทะเบียนกันไว้นะส่งมาในปีเกิดแล้วก็มานั่งสนทนากันสดๆนะครับใครที่สนใจที่อยากจะคุยกันสดๆก็มาติดตามที่ไลฟ์กันได้นะครับ